สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจทุกท่าน แล้วก็แฟน YouTube ของครูธรรมด้วยนะครับผม คลิปนี้นะครับ ผมเคยอัดไปแล้วรอบหนึ่งนะครับสำหรับการเปลี่ยน นามสกุลหรือว่าเปลี่ยนโซนเวลาของ Facebook นะครับ บางคนแบบว่าอยากได้US หรือว่าบางคนอยากจะเปลี่ยนจาก US มาเป็นไทยนะครับผมเป็นเงินบาทอะไรอย่างเงี้ยนะครับ หรือโซนเวลาจากแปซิฟิกมาเป็นกรุงเทพอะไรเงี้ย ซึ่งคลิปก่อนที่ผมอัดสมัยนู้นนะครับผมสมัยที่มันยังไม่เปลี่ยนแปลงเนี่ย หลายๆคนทำไปแล้วก็แบบโดนด่านะครับว่าเฮ้ยทำไมทำแล้ว โดนปิดบัญชีนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าเปลี่ยนพวกโซนเวลา หรือว่าเปลี่ยนพวก สกุลเงินอะไรพวกนี้นะครับ มันจะปิดบัญชีเก่า แล้วก็จะ generate บัญชีใหม่ให้เราเลยนะครับ เพราะฉะนั้นต้องคิดดีๆก่อน สมมติว่าคุณกำลังยิงแอดอยู่ แต่ว่าใช้เงินเป็น US อย่างเงี้ย แล้วคุณอยากจะเปลี่ยนเป็นเงินบาทเงี้ย คือคุณจะต้อง ยอมเสียบัญชีนั้นไปเลยนะครับ อันนี้เราต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับผมไม่งั้นเดี๋ยว มาว่าทีหลังอีกว่าเอ้ยทำไมไม่บอกนู่นนี่นั่นนะผมใน YouTube โดนด่าเยอะมากนะครับแต่นี้เลยมาทำเป็นคลิปปี 2021 ให้ละกันนะครับผมเป็นคลิป เพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ Facebook มันปรับเปลี่ยนเยอะมากมายในปีที่ผ่านมานะครับนี่ปี 2021 นะครับผมว่ามันทำยังไงนะครับผมหน้าตาอาจจะเปลี่ยนแปลงไปจากคลิปที่แล้วคลิปก่อนสมัยก่อนเลยนะครับผม ใครที่ตามมาจากคลิปนั้นก็มาดูคลิปนี้แล้วกันนะครับอันนี้เป็นใหม่ล่าสุดนะครับผมโอเคเริ่มเลยแล้วกันก่อนอื่นเราก็เข้าเฟซเรียบร้อยนะครับผมเนี่ยเข้าเฟซได้ให้เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นนะครับผม ให้เรานะครับมาที่ ตัวจัดการนะครับ ตัวจัดการโฆษณานะครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรานะครับ มาที่ นะครับรอมันก่อน <coughs> มาที่ การตั้งบัญชีนะครับผมตั้งค่าบัญชีโฆษณานะครับ หลังจากนั้นมันจะเป็นแบบนี้นะครับเห็นไหมครับเป็นโซน เอเชียถ้าเราอยากจะเปลี่ยนเป็นโซนแปซิฟิกเราก็เลือกไป ได้นะครับผมตรงนี้มันเป็นนามสกุลเงินเวียดนามอยู่นะครับผมจะเปลี่ยนเป็นบาทนะครับเขาจะบอกเลยเห็นไหมครับว่าเมื่อคุณเลือกสกุลเงินและเขตเวลาใหม่คุณจะสร้างบัญชีใหม่ด้วยบัญชีเก่าของคุณจะยังมีให้เห็นแต่ถูกปิดไปแล้ว คือมันมีให้เห็นแต่มันจะถูกปิดไปแล้วนะครับผมมันจะเขียนว่าไม่ได้ใช้งานนะครับโฆษณาทั้งหมดที่คุณสร้าง โดยใช้บัญชีเก่าของคุณจะหยุดเผยแพร่ก็แสดงว่ามันปิดอะนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับต้องคิดดีๆก่อนนะครับผมก่อนที่คุณ จะทำนะครับผมโอเคสมมติว่าถ้าเกิดว่าเฮ้ย แอดแม่งยังปังอยู่อะไรเงี้ยแล้วไปปิดอย่างเงี้ยคือเดี้ยงเลยนะครับผมถ้าเกิดยังปังอยู่ก็ปล่อยมันไปนะครับ โอเคครับผมนี่ผมจะเปลี่ยนเป็นบาทนะครับผมจะเปลี่ยนเป็นบาท ปึ้งนะครับ แล้วก็กดสร้างบัญชีใหม่เห็นว่ามันจะมีคำว่าสร้างบัญชีใหม่นะครับกดเลยตึ้ง เขาจะบอกว่าอะไรอ่านนิดนึงนะครับไม่ใช่กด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 นะครับอ่านนิดนึงนะครับบัญชีผู้ใช้เดิมของคุณจะยังคงมองเห็นได้ในตัวจัดการโฆษณาแต่จะถูกปิดใช้งานและโฆษณาทั้งหมด ที่สร้างขึ้นด้วยบัญชีผู้ใช้นั้นจะหยุดทำงานอ่านนิดนึงนะครับก่อนที่คุณจะทำอะไรนะครับผมเราก็ยอมรับนะครับปิดใช้งานเลยตึ้งนะครับ เห็นไหมครับเขาจะขึ้นมาอีกนะครับผมจะเน้น generate มาใหม่นะครับก็คือสร้างบัญชีโฆษณาแล้วนะครับบัญชีโฆษณาใหม่ของคุณพร้อมแล้วนะครับก็คือบัญชีนี้ตึ๊ดๆนะครับ กดสร้างนะครับอันนี้ก็คือสร้างปกติแหละนะครับ ก็จะเลือกมานะครับว่าอะไรสมมติผมให้ดูนะครับ ปึ้งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบหน้าตาใหม่นะครับผม ซึ่งเราอาจจะไม่คุ้นเคยนะครับก็ปิดไปก่อนก็ได้นะครับ แป๊บนึงนะครับปิดปึ้งเราเอาแบบที่แบบคุ้นเคยเพราะมันจะดึงเข้า ไอ้นี่เลยนะครับผมBusiness Suite ทันทีนะครับ เอาแบบที่เราหน้าตาคุ้นเคยดี ก็ มาที่ตรงนี้นะครับ ก็ จะจัดการโฆษณา เขาบอกเห็นไหมครับตรงนี้นะครับมันบอกว่าบัญชีเก่ามันยังมีอยู่แต่มันจะบอกว่าปิดใช้ปิด เนี่ยอันนี้คือปิดบัญชีเนี่ยคือปิดไปแล้วแต่ว่ามันจะมีโชว์ให้อยู่นะครับถ้าใครดูที่ในมือถือมันจะเขียนว่าปิด นะครับผมแต่ถ้า ในคอมมันจะมองไม่เห็นนะครับผม โอเค แล้วดูนะครับ ปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้น ตึง ตึง เอาอันนี้เป็นเงินดอนอยู่นะแสดงว่าผิดบัญชี บัญชีใหม่ของผมเป็นอันนี้นะครับ นี่อันนี้ เป็นเงินบาทแล้วเห็นไหมครับ ดูอะไรนะครับ ท่านผู้ชม ส่วนมากจะโดนปลด 750 ใช่ไหมครับ โดนล็อกใช่ไหมครับ ส่วนมากจะโดนบัญชี 250 ใช่ไหมครับ บัญชีใหม่ โดนอะไรนะครับ ตึงร้อยเท่าไหร่เนี่ย <laughs> 100 ล้าน นะครับผมอันนี้นะครับ ใครสนใจบัญชีนี้ก็สั่งซื้อได้นะครับผม โอเคครับผม แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ปิดก่อน <laughs> ไม่เอา อันนี้ยกเลิกนะครับ เมื่อกี้มันมีบัญชีที่ค้างอยู่ ลบก่อน อ๋อ บัญชีนี้ลบไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่าปิดไปแล้ว ก็ให้ปล่อยให้มันค้างไปมันเป็นเงินดอลนะครับ โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากไปเพื่อนๆด้วยนะครับ ที่ใครที่ยังไม่รู้วิธีการเปลี่ยนโซนเวลานู่นนี่นั่นนะครับผม บ๊ายบายครับ